ซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาแล้ว ได้มาแล้ว ลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่16 มิถุนา 2565สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องอ.กรกวีปันเลข วันนี้มาพบกัน ใกล้วันหวยออก เหลืออีกไม่กี่วันครับ วันนี้ผมจะมาเน้น ตัวเลขที่ผมชื่นชอบ ให้นะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายนะครับ มาดูตัวเลข ที่ผม ให้นะครับงวดประจำวันที่16 มิถุนายน 2565 ชุดเต็มก็มี25 59 29 90 20 23 30 36ตัวเน้น วงกลมสีแดงครับ25 29 23ตัวเลขที่ผมชื่นชอบนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ จัดได้เลยนะครับ ตัววงกลมสีแดงๆนี้ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ และ ผมซื้อ ลอตเตอรี่มาแล้ว มาดูกันครับ เลขอะไรบ้าง23 90 09เอ้ยเนี่ย25 29 70อันนี้ชอบต่างหากนะครับ70มีในสูตรแต่ว่าไม่เอาลงครับมันเยอะ ถ้าชอบก็จัดได้นะครับ70นี่ครับ09กลับด้วย ตัวนี้เนี่ยพิเศษมากครับตัวนี้พิเศษ พิเศษใส่ไข่ครับตัวนี้พิเศษใส่ไข่ ขอให้ออกตัวนี้นะครับพิเศษใส่ไข่เลยครับ ครับชุดเน้นครับ แคปไปดูได้เลยครับแคปไปดูได้เลยครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดใครกดติดตาม ขอให้รวย ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอให้โชคดี ขอให้ถูกหวยขอให้รวยนะครับสวัสดีครับ